แต่ตระกูลหมิงเป็นเพียงแค่หนึ่งในตระกูลผู้กุมอำนาจจักรวรรดิคอลเซ็นเตอร์แห่งเมียนมา เพราะยังมีอีกสามตระกูลที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน ตระกูลหมิงทำงานควบคู่กับสี่ตระกูลผู้ทรงอำนาจดั้งเดิมในโกก้างของเมียนมา ได้แก่ตระกูลไป ตระกูลเหวย และตระกูลหลิว ซึ่งแบ่งออกเป็นสองสายคือหลิวกัวซี และหลิวเจิ้งเซียง ต่อมาธุรกิจคาสิโนและคอลเซ็นเตอร์ของตระกูลหมิงเฟื่องฟู จึงทำให้สถานะของพวกเขาเทียบเท่ากับสี่ตระกูลเดิม จนบางสื่อเรียกว่าเป็นตระกูลที่ห้าอย่างไรก็ตามสื่อจีนและสื่อที่รายงานเรื่องคอลเซ็นเตอร์มักรวมตระกูลหมิงเข้าไปในสี่ตระกูลเดิมเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจ เพราะในทางปฏิบัติตระกูลหมิงมีอิทธิพลไม่ต่างจากสี่ตระกูลดั้งเดิมเลย ตระกูลดั้งเดิมเหล่านี้ก้าวขึ้นมามีอำนาจในโกก้างตั้งแต่ปี สองพันเก้า หลังสนับสนุนกองกำลังทหารเมียนมาและโค่นล้มตระกูลเผิง ซึ่งเป็นตระกูลเก่าแก่ที่เคยมีอิทธิพลในโกก้างมาก่อนสี่ตระกูลนี้เข้ายึดคาสิโนและธุรกิจอื่นในเล้าก่าย ก่อนจะกลายมาเป็นฉากบังหน้าให้ศูนย์สแกมเมอร์ ค้ามนุษย์และการฟอกเงิน มีชาวต่างชาติราว หนึ่งแสน คน ส่วนใหญ่เป็นชาวจีนถูกล่อลวงและบังคับให้ทำงานในสถานที่แห่งนี้ เพื่อหลอกลวงคนทั่วโลก โดยคาดว่าธุรกิจคาสิโนและศูนย์สแกมเมอร์สร้างรายได้ให้สี่ตระกูลนี้ปีละหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ก่อนจะล่มสลายหลังจีนร่วมมือกับนานาชาติจัดการแก๊งจีนเทากลุ่มนี้ให้สิ้นไปธุรกิจสแกมเมอร์หลอกลวงผู้คนมานานหลายปีกวาดรายได้ทั่วโลกไปหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ศูนย์สแกมเมอร์กระจายอยู่ทั่วทุกหนแห่งโดยเฉพาะภูมิภาคอาเซียน แล้วทำไมจีนถึงตัดสินใจที่จะปราบปรามเรื่องนี้อย่างเด็ดขาด